สวัสดีครับผมกษิต ภิรมย์อีกครั้งนะครับ วันนี้ก็อยากจะขอ แสดงความคิดเห็น สักหน่อยนะครับเกี่ยวกับบทบาทของพรรคฝ่ายค้าน ซึ่งณวันนี้ ฝ่ายค้านของราชอาณาจักรไทยก็คือพรรคก้าวไกล วันนี้ก็มีคำถามว่าแล้ว ฝ่ายค้าน ควรจะมีบทบาทหน้าที่อย่างไร ทั้งในการ ทำหน้าที่ในตัวรัฐสภาหรือในสภาผู้แทนราษฎรเป็นสำคัญ แล้วก็บทบาทหน้าที่ของฝ่ายค้าน ต่อสาธารณชนชาวไทย โดยทั่วไป ผมก็อยากจะแสดงความคิดเห็นว่า เมื่อได้รับการตั้งชื่อหรือมีฉายาว่าฝ่ายค้าน ก็ไม่จำเป็นที่จะต้องเล่นบทบาทของการที่จะต้องค้านตะบันไปอย่างนี้ไม่จำเป็นนะครับ แต่สามารถที่จะมีบทบาทที่สร้างสรรค์ได้ นะครับทั้งในสภา แล้วก็นอกสภา และอะไรเราที่จะเป็นบทบาทที่สร้างสรรค์ได้ อันนี้ก็อยากจะ ย้อนกลับไปทบทวนสักนิดหนึ่ง ว่าพรรคก้าวไกล ในการรณรงค์หาเสียง ก่อนการเลือกตั้งเมื่อวันที่ 14 พฤษภาคมศกนี้ที่ผ่านมานั้นเนี่ย ได้มี คำพูด มีวลี ในเชิงเป้าหมาย ของการที่จะอาสาเข้ามารับใช้ประเทศชาติอย่างไร เมื่อหรือว่าหาก ได้เป็น รัฐบาลแต่สิ่งเหล่านี้ก็ไม่ได้เกิดขึ้นแล้วก็จะเป็นฝ่ายค้าน แต่ว่าคำพูด คำมั่นสัญญาต่างๆที่ได้ให้ไว้กับสาธารณชนชาวไทยนั้นก็ยังคงอยู่ นะเช่น การขีดเขียน รัฐธรรมนูญ ฉบับใหม่ การแก้ไข มาตราข้อความ ในกฎหมายอาญาว่าด้วยการ หมิ่นพระบรมเดชานุภาพ คือกฎหมายข้อที่ 112 อันที่ 3 ว่าด้วยการปฏิรูป อย่างใหญ่หลวง ในเรื่องของการจัด กองทัพต่างๆของราชอาณาจักรไทย เรื่องของการกระจายอำนาจ เรื่องของการลด อะไรฮะ สถานะของการผูกขาด ในเรื่องธุรกิจการค้า ในแวดวงการทำมาค้าขายของไทย ไปจนถึงเรื่องของการที่จะ ส่งเสริมสิทธิเสรีภาพอย่างทัดเทียม ของคนเพศที่3ก็แล้วกันนะฮะ ต่างๆนานาเหล่านี้ เป็นต้น แต่ในช่วง 6-7 เดือนที่ผ่านมานั้นคำพูดเหล่านี้มันก็ยังลอยอยู่ในอากาศ เพราะฉะนั้นผมก็จะขอถือโอกาสนี้เรียกร้องมาที่พรรคก้าวไกล ฝ่ายค้าน ว่าควรจะใช้เวลาจากนี้ไปนั้นชี้แจงประเด็นต่างๆมาในรายละเอียดเพิ่มเติม ไม่จำเป็นที่จะต้องรอไปถึง การอภิปราย ในสภาผู้แทนราษฎร สามารถที่จะเอา ประเด็นปัญหาต่างๆเหล่านี้เนี่ยออกมาชี้แจงต่อสาธารณชนได้เลย ก็เป็นการโหมโรงที่จะไปพูดในสภาแต่ในขณะเดียวกัน ก็เป็นการให้ความรู้และก็เป็นการให้ความกระจ่าง ต่อสาธารณชนผู้เป็นเจ้าของประเทศแล้วก็ส่วนหนึ่งก็ได้เทคะแนนให้กับพรรคก้าวไกลด้วยอย่างน้อยก็14ล้านเสียง เพราะฉะนั้น14ล้านเสียงและสาธารณชนโดยทั่วไปนั้นก็มีสิทธิ์ที่จะรู้ว่าไอ้ความในใจ ของพรรคก้าวไกลในเรื่องต่างๆที่ผมได้กล่าวมานั้นมันมีอะไรบ้าง ยกตัวอย่างในเรื่องของการปฏิรูป กองทัพ นะฮะประเด็นหนึ่งก็คงจะ ได้รับการตอบสนองจากฝ่ายรัฐบาลไปแล้ว คือ ยกเลิกเรื่องการเกณฑ์ทหาร แต่ให้มาใช้ระบบของ ชายหนุ่ม ของเราอายุ 18 ขึ้นไปสามารถที่จะสมัครไปเป็นทหารได้ แต่มันก็มีประเด็นต่อเนื่องนะครับซึ่งมักจะเป็นหลักปฏิบัติ ที่เป็นสากลในหลายๆประเทศ ที่เป็นประชาธิปไตยใกล้หน่อยก็จะเป็นสิงคโปร์ไกลหน่อยก็อาจจะเป็นอิสราเอลหรือจะเป็นเตอร์กีอะไรต่างๆเหล่านี้ เขาจะพูดในเรื่องของ นโยบายหรือว่า โครงการว่าด้วยการรับใช้บ้านเมือง ผมใช้คำว่ารับใช้บ้านเมืองนะฮะซึ่งอาจจะแปลมาจากคำภาษาอังกฤษว่า national service ที่ว่าเมื่อ คนหนุ่มคนสาวอายุถึง 18 จะเป็นหญิงชายหรือจะเป็นเพศที่ 3 นั้น ทุกคนก็ยังมีภาระหน้าที่ที่จะต้องรับใช้หรือบริการสังคม เป็นงานอาสาสมัคร นะครับของอิสราเอลเขาหนักกับเราหน่อย ทั้งหญิงทั้งชายจะต้องไปเป็นทหารอย่างน้อยก็ 2-3 ปี แล้วถึงจะไปเรียนต่อที่มหาวิทยาลัยเพราะฉะนั้นเข้าไปรับใช้ประเทศเป็น national service ซะก่อน แล้วก็มีการเลือกปฏิบัติระหว่างหญิงชายหรือเพศที่ 3 ทุกคนต้องทำ national service นะที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ก็เช่นกันที่สิงคโปร์อะไรต่างๆเช่นนี้เพราะฉะนั้นแทนที่จะมาพูดว่าเกณฑ์ทหารหรือไม่หรืออยากจะสมัครใจเกณฑ์ทหาร ผมก็อยากจะให้พรรคก้าวไกลเริ่มมาคิดว่า ประชาชนพลเมืองเมื่ออายุ 18 จะเป็นหญิง จะเป็นชายหรือจะเป็นเพศที่ 3 นั้นควรหรือไม่ควร ที่จะต้อง ใช้เวลาให้เวลากับบ้านเมืองอย่างน้อยก็ปีถึง2ปีในการที่จะรับใช้ประเทศชาติ โดยการที่จะไป อาสาสมัครเป็นทหารก็ได้ ไปเป็นผู้ช่วยแพทย์พยาบาลก็ได้นะฮะไปช่วยองค์กร สาธารณประโยชน์มูลนิธิอะไรต่างๆเหล่านี้หรืออาจจะขยายไปถึงสภากาชาดก็ได้นะไปอาสาสมัครได้ไหมทั้งหญิงทั้งชาย เพื่อจะได้มีทักษะเฉพาะนะฮะหรือจะไปช่วยสอนหนังสือก็ได้ ไปเป็นลูกมือของกิจการก่อสร้างก็ได้ต่างๆนานาเหล่านี้นะครับไปเป็นผู้ช่วย ช่างยนต์ช่าง เคาะช่าง เชื่อมนะฮะช่างคอมพิวเตอร์อะไรต่างๆเหล่านี้ได้ เพราะฉะนั้นผมก็อยากจะฝากประเด็นนี้ไว้กับพรรคก้าวไกลว่าเรื่อง national service ว่าอย่างไรอันนี้มันจะกว้างกว่าเรื่องเกณฑ์ทหารหรือไม่เกณฑ์ทหารอันนั้นมันค่อนข้างจะแคบไปสักนิดหนึ่งแล้วก็ดูแบบอย่างของหลายๆประเทศ ที่เขาจะมี อะไรครับโครงการว่าด้วย national service ให้กับเยาวชนของเขาเพื่อที่จะได้หลอมรวม ให้เข้ามามีความอะไรฮะขีดความสามารถในการที่จะอยู่รวมกับคนอื่นภายใต้หนึ่งองค์กรแล้วก็มีกฎเกณฑ์กติกาที่สามารถจะดำเนินชีวิตอย่างน้อย1ปีถึง2ปีได้ร่วมกันแล้วก็สามารถที่จะทำประโยชน์ให้กับประเทศชาติได้เป็นสำคัญนะฮะอีกอันหนึ่งก็คือในเรื่องของว่าการปฏิรูปกองทัพก็เห็นทั้งพรรคก้าวไกลพูดมามากแต่ผมไม่เคยได้ยินรายละเอียดว่าจะปฏิรูปอะไร เพื่อเหตุผลอย่างใดผมก็อยากจะขอฝากไว้หนึ่งประเด็น อันที่หนึ่ง โอกาสที่ ประเทศไทย จะลบลาฆ่าฟันกับประเทศ สมาชิกประชาคมอาเซียนด้วยกันมันคงจะเป็นไปได้ยาก เพราะเราก็ดีกับพม่าก็ดีกับลาวเวียดนามเขมรมาเลเซียอินโดนีเซียบรูไนฟิลิปปินส์นั้น ทั้ง10ประเทศเรามาอยู่ในครอบครัวอาเซียนด้วยกันแล้ว แล้วเราก็มีคำมั่นสัญญามีพันธกรณีเราจะร่วมกันอยู่อย่างสันติแล้วก็เสริมสร้าง ความอยู่ดีกินดีมีความเป็นปึกแผ่นเพราะฉะนั้นโอกาสที่เราจะลบราค่าฟันกันนี่มันมีน้อยมาก แล้วที่เราจะปะทะปะทั่งกัน นะฮะ2ประเทศอีก8ประเทศก็จะบอกให้หยุดได้แล้ว เรามันครอบครัวเดียวกันเราพวกเดียวกันเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมานั่งคราวนี้มันก็ต้องทอนกลับมาแล้วเราจะมีกองทัพเพื่อทำอะไร ป้องกันประเทศนี่ป้องกันจากใครในเมื่อมิตรประเทศอาเซียนคงไม่ใช่เป็นศัตรู ของเราแล้วแล้วก็ไปคิดในแง่กลับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องส่งเสริมโดยพรรคก้าวไกลให้มีการลดกำลังอาวุธได้ไหมครับเพื่อใช้เฉพาะในการที่จะดูแลความมั่นคงปลอดภัยพื้นฐาน แต่ไม่ใช่มีกำลังรบที่จะไปลุกลาน ประเทศสมาชิกอาเซียนด้วยกันอันนี้ก็เป็นหลักคิด ส่วนอันที่สองก็คือว่าเราก็ต่างคนต่างมีประเด็นปัญหา ชายแดนร่วมกันทั้งนั้นโดยเฉพาะอาชญากรรมข้ามชาติ ทางพรรคก้าวไกล จะคิดได้ไหมฮะว่าจะมีนโยบายที่จะให้มี กองกำลังลาดตระเวนไทยพม่าบนบกในน้ำทางทะเล เรากับลาวบนบกแล้วก็ ตลอดแม่น้ำโขง นะฮะที่เรามีพื้นดินไอ้อะไรฮะแม่น้ำร่วมกัน ไปจนถึงกัมพูชาตลอดแนวชายแดนเรา700กิโลเมตรเนี่ยเราจะมีหน่วยลาดตระเวนร่วมกันไหม ในการที่จะป้องกันอาชญากรรม ต่างๆทั้งหมดแล้วในขณะเดียวกันร่วมกันรักษาสันติภาพตลอดชายแดนไปด้วย ในเรื่องเดียวกันเราก็สามารถที่จะพูดกับ ทางฝ่ายมาเลเซียได้แล้วก็บางส่วนหนึ่งเราอาจจะมีกองกำลังลาดตระเวนร่วมกับเวียดนาม ได้เหมือนกันนะฮะต่างๆนานาเหล่านี้ก็เป็นสิ่งที่พรรค ก้าวไกลนี่ นะสำหรับคนรุ่นใหม่น่าจะคิดอะไรที่มันก้าวไกลไปกับการที่จะมีกองทัพเพื่อจะอะไรฮะปกป้องชายแดนอย่างเดียวไม่ใช่ อีกประเด็นหนึ่งที่มันเป็นสิ่งที่น่าจะคิดด้วยก็คือเรื่อง การที่จะให้กองทัพไทยทั้งบกเรืออากาศนั้น เข้าไปร่วม แล้วก็มีภารกิจมากยิ่งขึ้นในกองกำลังสันติภาพขององค์การสหประชาชาติ หรือว่าถือธงสีฟ้าหรือสวมหมวกสีฟ้า ไปช่วยอะไรครับเสริมสร้างสันติภาพรักษาสันติภาพ นะร่วมฟื้นฟูบ้านเมืองที่เขามีสงครามการเมืองอะไรต่างๆเหล่านี้หรือจะไปทำในเรื่องที่ว่ากิจการ พลเรือนนะครับทหารไปช่วย พลเรือนนะครับบูรณะบ้านเมืองดูแลความผาสุกของชาวบ้าน ในทวีปต่างๆเหล่านี้เป็นต้นนะครับนอกจากนั้นแล้วเนี่ย มันก็มีเรื่องของการกู้ภัยทางธรรมชาติ นะที่มันสามพัดทับเนี่ยมันสามารถที่จะร่วมมือกันได้ไหม ในการกู้ภัยพิบัติทางธรรมชาติทั้งภายในประเทศแล้วที่ประเทศเพื่อนบ้านเราจะไปช่วยเขาได้ไหมถ้าเผื่อเวียดนามเจอพายุไซโคลนเข้ามาอย่างรุนแรง ฟิลิปปินส์อะไรต่างๆนานาเหล่านี้นะฮะในเรื่องหรือว่าการจะไปกู้ภัย นะครับเรือขนส่ง แท่งฐานน้ำมัน ล่มอะไรต่างๆเหล่านี้อับปางเราก็สามารถที่จะไปช่วยได้เพราะฉะนั้นก็อยากจะฝากไว้ กับพรรคก้าวไกลว่าอะไรที่พอมาพูดเรื่องของการที่จะพัฒนา นะครับปฏิรูปกองทัพแล้วพูดออกมาซะให้แน่ชัด นะครับว่าจะพัฒนาปฏิรูปอย่างไรเพราะว่าพูดไว้ลอยๆนั้นก็เสมือนว่าพรรคก้าวไกลกำลังทำตัวไม่เป็นมิตรกับกองทัพแล้วทำไมถึงจะไปทำตัวไม่เป็นมิตรกับกองทัพก็เราก็เป็นคนไทยด้วยกันเขาก็มีหน้าที่ฝ่ายการเมืองก็มีหน้าที่มันต้องอยู่ร่วมกันได้ด้วยความเข้าอกเข้าใจ ด้วยการที่จะรับทราบซึ่งบริบท ของประเทศ ของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้และของโลกกว้างแล้วดูซิว่าเราจะจัดกองทัพของเรา อย่างไรเราจะพัฒนาบุคลากรอย่างไรเราจะมีอุปกรณ์เครื่องใช้ทางด้านอาวุธยุทโธปกรณ์อะไรอุปกรณ์สนับสนุนการสู้รบ ไอ้ระบบของการสื่อสารสมัยใหม่ต่างๆนานาเหล่านี้เนี่ยเราจะมาพัฒนาได้อย่างไรอีกทั้ง เราควรจะเพิ่มการพึ่งตนเอง ในเรื่องการอะไรมีอุตสาหกรรมอาวุธยุทโธปกรณ์ให้มันเป็นเรื่องเป็นราวอันนี้ก็อยากจะขอเปรียบเทียบกับเกาหลีใต้ นะครับซึ่งณวันนี้เนี่ยเขาเป็นหนึ่งในประมาณสัก7ประเทศของโลก ที่มีอุตสาหกรรมทางทหารที่ส่งออก ไปขายที่ต่างประเทศได้เขาผลิตปืนใหญ่ ไปขายต่างประเทศได้นะครับอันนี้ เป็นเรื่องที่น่าคิดเขาคิดรถหุ้มเกราะอะไรต่างๆเขาผลิตไปขายได้ตอนนี้เกาหลีใต้ก็เป็นประเทศหนึ่งที่ส่ง อาวุธยุทโธปกรณ์ไปขายให้กับประเทศโปแลนด์ เราจะคิดไหมฮะว่าเกาหลีใต้เนี่ยสามารถที่จะกระทำได้แต่เขาทำได้แล้ว แล้วทำไมของเรายังล้าหลังอยู่เราจะร่วมมือกับเกาหลีได้ไหมติดโรงงานทางด้านอาวุธเพื่อเราจะได้พึ่งตัวเองเราจะต่อเรือขนาดเล็กได้ไหมเรือรบ หรือเรือวิ่งเร็วอะไรต่างๆเพื่อให้ตำรวจน้ำใช้ได้ เพื่อให้การท่า กรมการท่าใช้ได้เรือกรมประมงเราก็ใช้ได้เรือรบว่าตำรวจของทหารเรือเราก็ใช้ได้ผมคิดว่าพรรคก้าวไกลน่าจะอยู่ในวิสัยที่จะคิดอะไรแบบนี้ที่เกี่ยวกับการปฏิรูปกองทัพ ไม่อย่างนั้นแล้วมันก็จะเป็นภาพของการที่จะมีอะไรเชิงลบ ของการต่อต้านทหารซึ่งไม่ใช่เป็นวิสัยของคนที่อยู่ในแวดวงของการเมืองหรือของพรรคการเมือง จะต้องเป็นพรรคการเมืองที่อยู่ร่วมได้กับสถาบันองค์กรต่างๆของประเทศเป็นต้นเพราะฉะนั้นผมขอใช้โอกาสนี้นะยกประเด็นขึ้นมาที่เป็นเรื่องของสิ่งที่พรรคก้าวไกลในฐานะฝ่ายค้านต้องคิดนะฮะสักนิดหนึ่งเรื่องอาชญากรรมข้ามชาติเรื่องการปฏิรูปกองทัพนะครับก็ขอฝากไว้แค่นี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ